สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่อง YouTube คนรักบอนสีมีบอนสวยๆมานำเสนอนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube คนรักบอนสีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มีไม้สวยๆมานำเสนอหลายมากเลยครับ ติดต่อได้ที่นี่นะครับ จะเป็นเบอร์โทรและ add ไลน์เบอร์นี้นะครับ เบอร์ของลุงนะกับเบอร์คนเลี้ยงแกะนะครับนี่นะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับนี่ครับมีครับอ่าเรามาติดตามไม้ต้นแรกกันเลยครับ อันนี้ อ่า ด้านในนี่เป็นอะไรครับเดี๋ยวด้านในก่อน
อันนั้นเป็นไม้ใบไผ่ครับใบไผ่
ครับ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครสนใจ
ครับ อันนี้จะ
แล้วก็
เป็นนพเก้าใช่ไหมครับ
นพเก้าครับนพเก้ามีสองต้นในหนึ่งกระถางเอาไปห้าสิบบาทครับ
ครับ ต้นนี้เป็นมงคลสยามใช่ไหมครับ
มงคลสยามเอาไปห้าสิบบาทครับไซส์ใหญ่ๆแล้วมงคลสยาม
ครับ ด้านในครับเป็น
ด้านในด่างที่สวยเป็นมณีครับมณีเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับอยู่ใน
ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่อยู่ในกระถางห้าครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นปฐมนนท์ป่ะครับเนี่ย
นั้นผสมนนครับ
อ่าปฐมนนท์
เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอครับอยู่ในกระถางห้าแล้ว
ครับ ครับ แล้วต้นนี้ครับเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้กาบนาคาครับเอาไปห้าสิบบาท
ครับ แล้วต้นเล็กนี่ต้นเล็กนี่ครับ
กาบนาคา ต้นเล็กนั้นเป็นเศรษฐีหมื่นล้านครับห้าสิบบาท
ครับ ครับผม อันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นไอ้ลูกไม้ครับ ลูกไม้แดงป้ายเขียวเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับแล้วต้นนี้ครับ
อันนี้เป็นเทราวตีครับเอาไปหนึ่งร้อยบาท
ครับ อันนี้จะเป็น
ด่างสวยๆเลย
เทเวศนฤมิตใช่ไหมครับ
เทเวศนฤมิตครับอันนี้
ไปกระถางเท่าไหร่ดีครับ
เทเวศนฤมิตไปกระถางละ ร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ มีให้เลือกหลายกระถางนะครับนี่นะครับ
แต่กระถางนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นลูกไม้ครับ
ใช่ลูกไม้แดงป้ายเขียวนะครับ
ครับ
ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับ
นี่เทเวศนฤมิต
นี่เทเวศนฤมิตนะครับ นี่มีให้เลือกนะครับนี่ครับป้ายที่สวยเลยนะครับ
ครับเป็น ป้ายสวยๆนะครับ
ครับ ต้นนี้
อันนี้เป็นลูกศิลาครับห้าสิบบาท
ครับ แล้วต้นนี้
อันนี้เป็นลูกไม้นะครับมีสามกระถาง
ครับ
เอาไปกระถางละแปดสิบบาทพอครับนี่สวยๆอยู่ในกระถางห้า
นี่ครับ สวยๆเลยครับ แล้วชุดนี้จะเป็น
ชุดนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นลูกไม้ชายชนครับ
ครับมีสามกระถาง
เอาไป ไปกระถางละห้าสิบบาทพอครับนี่
ครับ จะเป็นด้านในจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะครับไซส์ใหญ่เลย
องค์หญิงซอฝันใช้ใหญ่เนี่ยไปกระถางแปดสิบบาทพอครับ
ครับ อันนี้จะเป็นดาราครับ
ดาราไปร้อยห้าสิบครับ
ครับ
อยู่ในกระถางหกแล้วครับดารา
อันนี้จะเป็นอสงไขยไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับเนี่ยครับ
ใช้แม่พันธุ์ก็ไปแปดสิบบาทพอครับ
ครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ใช่
อันนี้ชินบัญชรนะครับ
กัดสีที่สวยแต่แม่พันธุ์นะครับเอาไปกระถางละแปดสิบบาทพอครับ
ครับ ต้นนี้จะเป็น
ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับเอาไปห้าสิบบาท
ครับ ครับ แล้วก็ต้นนี้เล็ก
นะต้นนี้เล็กไป
ๆ อ่า
เอาต้นสวยๆอันนี้เป็นหมอแดงครับ
นี่ครับ หมอแดง
เอาไปห้าสิบบาท
ครับ แล้วต้นนี้ศิลาหุ้มทองใช่ไหมครับ
ศิลาหุ้มทองครับศิลาหุ้มทองเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ แล้วนี้
อันนี้เป็นเกาะล้านนะครับ
ครับ มีสองกระถางใช่ไหมครับ
สองกระถางครับเกาะล้านเอาไปกระถางละห้าสิบบาทพอครับสวยๆเลย
ครับ แล้วต้นนี้
ต้นนี้
ครับ
เดี๋ยวดูชื่อ
ชื่อนะครับ เดี๋ยว
ลืมชื่อ อ่าต้นนี้จะเป็น เอ่อ
อ๋อเจ้าฟ้ากุ้ง
เจ้าฟ้ากุ้งครับเจ้าฟ้ากุ้งก็ไปห้าสิบบาทครับนี่เจ้าฟ้ากุ้ง
ครับต้นนี้
อันนี้ ไอ้ กะเพราแก้วกะเพราทองครับห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับ ห้าสิบบาทอันนี้ปฐมนนท์ใช่ไหมครับ
ผสมนนไซส์เล็กเอาไปห้าสิบบาทครับผสมนน
ครับ อันนี้โอ้แต่ใหญ่สวยๆเลยครับ
อันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับนี่เอามาในนามในเดือนเดือนกรกฎาคมเป็นไม้ใบคล้ายๆจะออกใบกลมเนาะ
ครับ
เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยครับ
สองกระถางใช่ไหมครับ
สองกระถางครับเป็นไม้
โอ้นี่ไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ทรงคอมแพคครับไม้กัดสีนะใครชอบ
ใช่ครับ
กระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
ครับแล้วต้นนี้บอนกาบ
อันนี้เป็นลูกไม้กาบนะครับ
ครับ
เอาไปห้าสิบบาทครับ
ครับแล้วต้นนี้เพชรเจ็ดสี
ตัวนี้เพชรเจ็ดสีครับ ด่างอยู่นะเพชรเจ็ดสีเอาไปห้าสิบบาทครับ
ครับ แล้วต้นนี้
ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้ด่างเปิดๆ
ครับ
ห้าสิบบาทพอครับต้นไม้ลูกไม้
โอ้ด้านในจะเป็นคมขวานเขียวใช่ไหมครับน่ะ
ผมขวานเขียวครับผมขวานเขียวก็ไปห้าสิบบาทครับ
ครับอันนี้จะเป็นชมพูทวีป
ชมพูทวีปไซส์โตแล้วเอาไปห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทด้านในนั้น
เป็นลูกไม้ด่างเปิดๆเอาไปห้าสิบครับ
ครับเราจะเป็นเงินแสนไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับนี่ครับ
เงินแสนไซส์แม่พันธุ์นี่
ครับ
เอาไปแบบ ร้อยเดียวพอครับนี่มีสองกระถาง
ครับนี่ครับมีสองกระถางครับโอ้ไซส์ใหญ่เลยครับ
เอาไปเลยครับ
ต้นนี้จะเป็น
ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบใบหอกนะครับ
ครับ
เขาจะด่างๆออกชมพูแบบนี้เอาไปร้อยห้าสิบครับ
ครับนี่ครับ
นี่ อันนี้จะเป็นไม้ใบหอกเหมือนกันเป็นลูกไม้นะครับเอาไป กระถางละหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับแล้วนี่จะเป็น
อันนี้ก็เป็น ออกใบหอกครับเหมือนกันเป็นลูกไม้เอาไปหนึ่งร้อยบาท
อ๋อลูกไม้หมดเลยครับ
ครับ
นี่ด้วยนะครับ
หนึ่งร้อยบาท
แต่ต้นนี้
ต้นนี้เป็นลูกชายชนครับเป็นลูกไม้
จะเป็นไม้ป้ายนะครับผมดูป้ายป้ายในออก
เป็นไม้ป้ายนะครับลูกชายชนเอาไปร้อยห้าสิบครับ อยู่ในกระถางห้า
ต้นนี้ป้ายสวย
โอ้ แล้วก็ต้นนี้
อันนี้เป็นลูกหลวงตาเมืองครับเอาไปหนึ่งร้อยบาท
ครับหนึ่งร้อยบาทแล้วต้นนี้ครับสีสวยมากเลย
อันนี้เป็น เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้แผงออกมาเป็นออก
ลูกไม้
คล้ายๆจะเป็นไม้กาบ หน้าส้มๆเอาไปหนึ่งร้อยบาท
ครับแล้วต้นนี้โอ้สวยเลยต้นนี้
อันนี้จะเป็นพวกใบ ใบหอกครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นต้นนี้มีชื่อ
มีชื่อโอ้เกตมณีโอ้
เกล็ดมณีครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทเกล็ดมณี
ครับ แล้วก็
มันนี่หนึ่ง
อันนี้จะเป็นลูกไม้
ต้นนี้
ร้อย
นะครับ
ลูกไม้ใบหอกอ๋อ
โตขึ้นก็จะสวยนะครับเป็นลูกไม้ใบหอก
ครับ
เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยครับ
นี่ด้วยนะครับอ๋อ
อันนี้เป็นใบไผ่ครับไปหนึ่งร้อย
ใบไผ่ อ๋อแล้วต้นนี้
นี่อันนี้จะเป็นใบหอกครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใหม่
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันอ๋อ
หนึ่งร้อยครับ
มีหลายกระถางเลยนะครับเนี่ย
ครับหลายกระถางอันนี้จะเป็นใบพัดนะครับ
นี่ครับ โอ้ใบพัดโอ้
นี่ต้นนี้จะออกเป็นใบพัดหนึ่งร้อยบาท
นี่เหมือนกันโอ้ใบไผ่
ใช่ อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แต่ต้นนี้เป็นใบไผ่ใช่ไหมครับต้นนี้
อันนี้เป็นใบไผ่ครับเอาไป ห้าสิบบาทครับต้นนี้
อันนี้จะเป็น
ต้นนี้
เงินแสนไหมครับหรือ
เงินแสนครับไปห้าสิบบาทครับอันนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่หนึ่งร้อย
ห้าสิบบาทอ๋อ แล้วต้นนี้อันนี้ต้นนี้
อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีครับเอาไปห้าสิบบาท
ครับ ด้านในจะเป็น
เอ่อ ต้นนั้นลืมชื่อครับเอาไปห้าสิบบาทนะถ้าใครรับ
ครับ แล้วก็นี้เป็นใบกาบนะครับ
ลืมชื่อ อันนั้นเป็นลูกไม้กาบครับ
ใบกาบ
ลูกไม้กาบอย่างเงี้ยไปห้าสิบบาทครับไซส์ใหญ่
แล้วก็นาลีบูรพา
นาลีบุรพาเอาไปห้าสิบนะครับ
ต้นนี้
อันนี้ลูกไม้ครับเอาไปห้าสิบบาท
ครับเนี่ยทรงไข่ไส้เล็กใช่ไหมครับ
ตรงไผ่ไซส์เล็ก ไซส์เล็กเอาไปห้าสิบครับกัดสีแล้ว
ครับแล้วก็อันนี้
คุ้มทรัพย์ครับไปห้าสิบบาทคุ้มทรัพย์
ขุมทรัพย์ห้าสิบบาทนี่นพเก้าไซส์ใหญ่อีกต้นนะครับ
นพเก้าสวยดีเอาไปสี่สิบครับต้นนี้
ครับและนี้ช้อนทอง
ลดไปเลย ช้อนทองเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับช้อนทอง
ครับ โอ้แล้วก็ต้นนี้
ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างเปิดนะครับ เอาไปห้าสิบบาทพอครับ
ครับโอ้แล้วก็ต้นนี้อะไรครับเนี่ย
ต้นนี้จะเป็นไอ้ ปลาบูทองครับ
ตัวปลาบูทองอ๋อ
ปลาบูทองเอาไปกระถางละแปดสิบนะครับนี่
แปดสิบอ๋อ
แต่ต้นนี้ป้ายครับต้นนี้ป้ายสวยมีสอง
และนี่อีกต้นต้นนี้ป้ายครับ ชุดนี้ป้ายสองกระถาง
เอาไปกระถางละแปดสิบนะครับ
ครับและต้นนี้นะครับ
ต้นนี้มีชื่อนะครับชอบลืมชื่อต้นนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ไอ้
โอ้
พญาไกรสอนครับ
พญาไกรสอน
พญาไกรสอนครับเอาไปห้าสิบครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางพญาไกรสอน
ครับแล้วก็สองกระถางนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น ม่วงอะไรสักอย่าง
ม่วงจรัสสกุลใช่ป่ะม่วงจรัสแสงอ๋อ
ม่วงจรัสแสงครับไปห้าสิบบาท
ครับห้าสิบบาทแล้วก็ต้นนี้อ่า
เป็นไม้ม่วงครับ ต้นนั้นเป็นดาราลายครับ
ดาราลาย
กระถางละห้าสิบครับดาราลายนี่
ครับอันนี้อะไร
อันนั้นเป็น เป็นไม้เก่านะครับอันนี้แต่เป็นไม้ป้ายนะ พระอินทร์สวนปราบจักรวาลครับห้าสิบบาท
โอ้พระอิศวรโอ้ ครับอันนี้ดาราลายต้นที่สองครับนี่
อ่าแต่
สวยๆเลยครับ
ใช่แล้วก็มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับดาราลายต้นนี้ห้าปั๊บ
โอ้ ฮาร์ปกับต้นนี้
ห้าสิบบาทครับ
อันนี้
นั้นเป็น สัตว์
บัวบัวสวรรค์ป่ะครับ
บัวสวรรค์นะครับเอาไปห้าสิบนะครับ
ครับแล้วก็บนต้นกาบต้นนี้ครับบนกาบ
กาบบรรลินครับอันนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับกาบบรรลิน
ครับโอ้ อ่าโอเคครับ
เอาเราขอต่อด้วยหนุมานประสานกายนะครับเอาไปกระถางนะ
ครับ
เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
ครับนี่นะครับ
ป้ายสวยๆอย่างเงี้ยเอาไปกระถางละหนึ่งร้อย
ป้ายสวยเลยนะครับ
หนุมานประสานกายครับ
อ่า
แล้วก็มาใช้ชนครับ
ชายชนครับไซส์ใหญ่เลยนะครับเนี่ยนี่ครับ
เอาใช้ชนอย่างนี้เอาไป
นี่
เอาไปแปดสิบบาทแล้วกันครับ
นี่อยู่ไซส์ใหญ่มากเลย
ป้ายอย่างสวยเลยนะครับ
อยู่ในกระถาง
ป้ายสวยเลยครับมีหลายกระถางครับเนี่ยนี่ครับ
อยู่ในกระถางห้านิ้ว
นี่ครับ ครับ
แล้วมาตรงนี้เป็นหงส์ดรุณครับ เริ่มกัดสีเงี้ยไปกระถางละห้าสิบบาท
นี่ครับสวยๆเลยครับกัดสีแล้ว
หงส์ดรุณนะครับ เป็นไม้เก่าเลย ตรงนี้เป็นอสูรนินทาครับ อสูรนินทาก็เอาไปกระถางละห้าสิบบาท
นี่ครับ
ขายในราคาแบ่งปันไปเลยนะครับ
นี่ ครับ
ตรงนี้มุจลินครับ กัดสีแล้วอยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ
มุจลินนะครับ
มีหลายกระถางนะครับนี่ครับ
นี่แหละกระถาง
นี่ครับหลายกระถางมากเลยครับนี่ครับโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับกัดสีก็มีแล้ว
นี่เป็นอสูรนิ้วเพชรครับห้าสิบบาท
ครับ
มีมณีครับมณีมณีมณีหนึ่งร้อย
เอาวันนี้หนึ่งร้อยบาทนี่นะครับนี่
มณีหนึ่งร้อยนะครับ และตรงนี้เป็นวิชุดาครับ วิชุดาก็เอาไปห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับ นี่เป็นสีปทุมครับ
อันนี้ สีปทุมครับ สีปทุมเป็นไม้กัดสีนะครับ เอาไปห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
ครับ อ่า
อ่าเดี๋ยวตามมาแบ่งไม้เก่าๆนะครับ เอาไม้เก่าสนใจที่ไหนก็ติดต่อกันมาได้นะครับเผื่อ
ใช่ครับ
อยากได้ไม้ไปเลี้ยง
นี่จะเป็น
ราคาเบาๆ อินทรชิตหน้าทองครับ
อินทรชิตหน้าทองนะครับนี่ครับมีหลายกระถาง
เป็นไม้ด่างนะครับไม้เก่าแต่เป็นเป็นไม้ด่าง อินทรชิตหน้าทองเอาไปกระถางละห้าสิบบาท
ครับ พร้อมลงกระถางแปดได้เลยนะครับอันนี้
ต้นนี้เป็นยักษ์วิรุณมุกนะครับ
นี่ครับ
เป็นไม้เก่าอีกตัวนึงครับสวยงามเอาไปห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับต้นนี้จะเป็น
นี่เทพราชาครับเทพราชากระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยบาท
ครับแล้วก็กระบี่ในร้อยนะครับ
กระบี่ในร้อยกระบี่ในร้อยเป็นหน้าแดงๆนะก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ
หน้าแดงสวยมากครับมีหลายกระถางครับนี่ครับ
เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับเป็นลูกไม้ด่าง
ป้ายสวยเลยครับเนี่ย
เอาไปหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้เป็น
นี่นะครับเป็นอสูรโลกันนะครับไซส์แม่พันธุ์
อสูรโลกันครับแต่เรา
ครับอันนี้มีเรามีแยกหน่อแบ่งขายครับ
แยกหน่อไว้นะครับ แยกหน่อกระถางละสี่ร้อยนะครับมีหัวทุกต้นนะครับ
ครับ ไซส์ใหญ่มากเลยครับเนี่ยโอ้
ไซส์ใหญ่เลยไซส์เท่าแม่เลย
ครับ นี่ต้นแม่นะครับนี่ครับ
กระถางละสี่ร้อยบาท อันนี้เป็นยักษ์รณพักษ์ครับยักษ์รณพักษ์ก็เอาไปห้าสิบบาทพอ
นี่ครับ
แต่ตรงนี้เป็นปิ่นปทุมครับปิ่นปทุมเป็น
ปิ่นปทุม ใบยาวต้นแม่นะครับมันต้นแม่
เป็นใบยาวนะครับ ต้นลูกเราขายอยู่กระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
อันนี้ครับต้นลูกนะครับนี่ มีอยู่หลายกระถางนะครับนี่ครับปลายสวยๆหลายกระถางครับ
ป้ายสวยนะครับ ป้ายสวยเหมือนแม่เลย
นี่ครับ
กระถางละหนึ่งร้อยบาท
นี่ อันนี้จะเป็น
นี่เป็นไม้ป้ายนะครับเป็นไม้เก่าเท้าทศรสนะครับ
เท้าทศรสใช่ไหมครับ
เอาไปกระถางละห้าสิบบาทครับแบ่งให้ห้าสิบบาทเลย
ปลายสวยๆหลายต้นเลยนะครับนี่หลายต้นเลยนะครับ
กัดสีนะครับเท้าทศรส
ตรงนี้เป็นเท้าจตุรพักษ์ครับนี่ก็เป็นไม้เก่าอีกตัวนะครับกระถางละห้าสิบบาท
นี่จะเป็น
เป็นพระพิราบนะครับพระพิราบไม้ยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเอาไปกระถางละห้าสิบบาท
มีอยู่หลายกระถางนะครับเนี่ย
ตีเพชรครับตีเพชรก็ห้าสิบบาท
มีตีเพชรนะครับ มีสองกระถางนี่ครับ
ต้นนี้เป็นเท้าจัตุรพักษ์แผงนะครับนี่
นี่ครับ
เอาไปห้าสิบบาทเหมือนกัน ต้นนี้เป็นยักษ์พิเภกครับ
ยักษ์พิเภกนะครับนี่ครับ
ยักษ์พิเภกก็เอาไปห้าสิบบาทนะครับยักษ์พิเภกห้าสิบบาท
ครับ อันนี้จะเป็นหงส์ดรุณอีกครับนี่ครับ
ผงรุนก็ห้าสิบบาทเลยครับ
นี่ครับ เริ่มกัดสีหมดแล้วครับ
เรามีเท้ารัดเตียนอยู่ต้นหนึ่งครับ
นี่ครับ
เอาไปห้าสิบบาทเท้ารัดเตียนนะครับ อันนี้เป็นดาบขุนแผนครับดาบขุนแผนก็ห้าสิบบาท
นี่เป็น ดาบขุนแผนครับ
นี่เป็นเรืองพระนารายณ์ครับเรืองพระนารายณ์ก็เอาห้าสิบบาทนะครับ
นี่ครับ นี่ครับมีอยู่นะครับ
เป็นเป็นลูกไม้ใบหอกครับกระถางละห้าสิบบาทนะครับเป็นลูกไม้ใบหอก
นี่ครับลูกไม้ใบหอก หลังห้าสิบบาท
เป็นลูกไม้ใบหอกกระถางละห้าสิบบาท
นี่ครับ
นี่เป็นลูกไม้ใบกลมครับ
นี่ครับ
เป็นลูกไม้ใบกลมคล้ายๆวันเสาร์นะครับเอาไปกระถางละห้าสิบบาท อันนี้เป็นลูกพรหมพิมานลูกไม้นะครับลูกพรหมพิมานไปกระถางห้าสิบบาท
นี่ครับสวยๆเลยครับ
อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมแผงครับเอาไปห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นบัวกันหาครับห้าสิบบาทนะครับบัวกันหา
ครับ
อันนี้ต้นนี้ให้หนึ่งร้อยครับ ด่างแล้วนะหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้เป็นเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกศิลานะครับ
นี่ครับ
นี่เลยลูกศิลาไปกระถางละห้าสิบบาทนะครับ
นี่ครับ ด่างที่สวยเลยครับ
ห้าสวยนะครับเอาไปกระถางละห้าสิบบาทลูกศิลา
ไม้ลงกระถางหกได้แล้วนะครับเนี่ย
อันนี้เป็น เทพบรรพตครับ
เทพบรรพตครับ
เทพบรรพตเอาไปกระถางละหนึ่งร้อย
ทำไหนดี
ตรงนี้เป็นปักษาพนาวันครับเอาไปกระถางละห้าสิบบาท
ปักษาพนาวันนะครับ
อันนี้เป็นอสูรเพตาครับ
นี่ครับหน้าแดงๆสวยๆเลยนะครับ
อสูรเพตาก็เป็นไม้เก่านะครับ เอาไปกระถางละห้าสิบบาท
ด้านในลงไหมครับด้านใน
ต้นนี้เป็นเทพบรรพตแผงนะครับ
นี่ครับ
เทพบรรพตแผงก็เอาไปห้าสิบบาทนะครับ เป็นตัวแผงนะ
ด้านในมีลง
ไม่มีอะไร เอาแบ่งกันต่อเลยนะครับอันนี้เป็นปักษาพนาวันเป็นตัวแผงนะครับตัวนี้ขออยู่หนึ่งร้อยบาทกระถางห้านิ้วนะครับ
ป้ายฮาร์ปสวยเลยนะครับ
นี่เป็นลูกไม้ด่างครับเป็นลูกไม้นะครับยังไม่ได้จดชื่อแต่สวยงามมากครับเอาไปกระถางห้าสิบบาทพอ
นี่ครับ นี่ครับแบ่งปันเลยครับ
แบ่งปันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นทองสยามลุ้นครับห้าสิบบาท
นี่ครับ
ทองสยามลุ้นห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับลูกไม้ใบกลมนี่กระถางละสองร้อยนะครับ เราจะขายอยู่สองร้อย อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองครับมีหลายกระถางครับเลือกหน้าได้เลย
นี่ครับ ใช่
ให้กระถางละห้าสิบบาทครับเศรษฐีเรือทองเป็นไม้ด่างนะครับ
ด้านในนี่ลงได้ไหมนี่ครับ
อ๋ออันนี้
เท้าต้องอินนะครับนี่ครับ
เท้าทองอินครับเท้าทองอินเอาแบ่งให้กระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
นี่ครับ ด่างที่สวยเลยนะครับนี่ครับโอ้ นี่ครับเศรษฐีเงินล้านนะครับ
เศรษฐีเงินล้านครับเศรษฐีเงินล้านเอาไปกระถางละห้าสิบบาทพอครับ
นี่ครับมีอยู่หลายกระถางมากเลยครับนี่ครับ
แบ่งไม้เราพาเอง
อ่า
ด่างป้ายสวยๆเลย
มีจำนวนเราแบ่งได้นะครับ ตรงนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกศิลานักปราชญ์ครับเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะครับ
นี่ครับ
เปิดหน้าด่างสวยเลย
เปิดหน้าด่างมาแล้วนะครับนี่นะครับนี่ดูนะ มีหลายกระถางมากเลยครับ
ต้นนี้เป็นเพชรพระนครครับ
นี่ครับ
เพชรพระนครขออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับ นี่เป็นโวคาโน่นะครับ
โวคาโน่ครับโวคาโน่กระถางห้าอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
ครับมีหลายกระถางนะครับนี่ครับ
มีหลายกระถางอยู่นะครับร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ นี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้อยู่ที่ห้าสิบบาทครับเป็นลูกไม้ด่างนะครับ
ลูกไม้นะครับ
แต่ละต้นน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ
นี่ครับเปิดหน้าด่างมาหมดแล้วครับ
ต้นละห้าสิบบาท นี่ก็ลูกไม้นะครับห้าสิบบาท
หน้าสวยมากครับต้นนี้
ต้นนี้เป็นเศรษฐีเมืองชนครับเป็นไม้เหลืองนะครับเอาไปกระถางละหนึ่งร้อย
เศรษฐีเมืองชนโอ้
นี่เป็นทรัพย์พูนผลครับ
นี่ครับซับพุ่นผลครับ
ทรัพย์พูนผลกระถางละห้าสิบบาทเลยครับ
ครับหน้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยนี่ครับ
แบ่งไปที่ห้าสิบบาทเลยนะครับ
นี่
ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ
โอ้ต้นนี้หน้าสวยมาก
ลูกไม้ต้นนี้ขออยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ มีอยู่ด่างติดเหลืองติด ต้นนี้เป็นรัตนเทพรัตนเทพเอาไปห้าสิบบาทพอ
นี่
นี่เป็นสารกายนะครับประสานกายก็เดี๋ยวเลือก หน้าได้เลยกระถางละหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ
ต้นนี้เป็นทศกัณฐ์หน้าทองครับกระถางละห้าสิบบาทเลยครับกระถางหน้าทอง
นี่ครับหน้าแดงๆครับ
โอ้โหดีมันล็อกได้
เทพสายลุงนะครับ
ต้นนี้เป็นเทพสายลุงแยกหน่อนะครับ
ไซส์ใหญ่เลยครับ
ใหญ่ๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เป็นลงกระถางแปดได้เลยครับ
กระถางห้านิ้วนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับ
นี่ครับ ครับ
ส่วนต้นนี้เป็นหลวงปู่เคลือบครับ
นี่ครับ
หลวงปู่เคลือบแล้ว เราแบ่งให้กระถางละสองร้อยแล้วกันครับ
ครับมีหลายกระถางนะครับนี่นะครับเลือกหน้าได้เลยครับนี่มีหลายกระถางครับ
ราคาแบ่งปันครับเลือกหน้าเลยนะครับหน้าที่สวยเลย
นี่ครับ
เปิดเป็นราคาแบ่งปันไป
นี่ครับ หน้าสวยมากเลยครับ
นี่เทพสายลุงครับเทพสายลุงนี้ เอาไปกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับ เปิดหน้าสวยๆทุกต้นเลยครับ
ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับนะครับโอ้
อันนี้เป็นราศีตุลครับราศีตุลอยู่ที่ เอาไปต้นละสองร้อยแล้วกันครับราศีตุล ต้นนี้เป็นแสงทองคำนะครับกระถางสี่อยู่กระถางละสองสองร้อยบาทนะครับ
นี่ครับไซส์เล็ก
ส่วนกระถางห้านี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับกระถางห้า แสงทองคำต้นนี้เป็นไม้ลูกไม้ใบหอก ลูกไม้ใบหอกเอาไปกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่ครับ
มณีครับมณีขอกระถางละหนึ่งร้อย
สวยๆเลยครับ
ต้นนี้ลูกไม้นะครับลูกไม้ต้นนี้ขออยู่หนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ
ต้นนี้เป็น เป็นมีเนียนนะครับแต่เป็นแผงครับเป็นแผงเป็นใบหอก
มีหลายกระถางเลยครับเนี่ย
ผ่ามาแล้วแผงเป็นใบหอกนะครับ ขอกระถางละสองร้อยบาทอยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับ
ครับ
ต้นนี้เป็นทองสยามครับเอาไปห้าสิบบาทครับทองสยามต้นนี้
ก็ตัวนี้ทองสยาม ด้านในเป็นเทพบรรพตใช่ไหมครับ
เทพบรรพตครับไซส์ใหญ่เอาไปหนึ่งร้อยบาทเลย
โอ้ใหญ่มาก ครับ
แบ่งไปได้เลยครับ
ใหญ่มากเลยครับ ไม้มีประมาณนี้ครับนี่ครับโอ้
เอาเดี๋ยวดูต่ออีกนะครับไม้เรายังไม่หมด
ครับ อันนี้จะเป็นช้อนนาคนะครับช้อนนาคเอาไปกระถางละห้าสิบบาทครับ แล้วก็ลูกไม้ไปห้าสิบบาท แล้วก็เท้าลำไพก็ไปห้าสิบบาทนะครับ เทวกรรมลังรักไซส์เล็กก็ไปห้าสิบบาท พรสวงเอกาบพรมณีแยกหน่อไปห้าสิบบาทนะครับ ก็เมืองนครชุมก็ไปห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้ใบหอกอันนี้ก็เริ่มป้ายเหลืองมาแล้วไปกระถางละห้าสิบบาทครับ แล้วก็กระหนกมนตาไปห้าสิบบาทมีสองกระถาง น้ำเมืองนนท์ก็ไปห้าสิบบาทแล้วก็ลูกไม้ไซส์ใหญ่ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่จะเป็นปิ่นปทุมใบไทยนะครับไปห้าสิบบาท แล้วก็อมรแผงเหลืองไซส์ใหญ่ไปหนึ่งร้อยบาท ด้านในจะเป็นเทพดาราเข้าไปห้าสิบบาทครับ
เทพดาราก็เป็นไม้สวยนะครับอีกตัวหนึ่งกัดสีกัดลาย
ครับ แล้วก็เทพบุตรก็ไปห้าสิบบาท นี้ส่วนด่างเกยชัยก็ไปห้าสิบบาท
ก็ใช้เป็นไม้เก่านะครับ
นี่ครับแล้วก็เศรษฐีเงินล้านก็ไปห้าสิบบาทเท่ากันครับหลายกระถาง
ตัวนี้เป็นศิลานะครับศิลาหุ้มทอง
เป็นศิลาหุ้มทองครับ ไปกระถางละห้าสิบบาท
แบ่งไปกระถางห้าสิบบาท
ครับแล้วก็พญาดำรงก็ไปห้าสิบบาท นี่เป็นปราสาททองก็ห้าสิบบาทครับ ก็อมรแผงเหลืองก็เอาไปห้าสิบบาท พิกุลทองก็ห้าสิบบาทครับ นี่เป็นเมืองนครชุมกับเทพดาราไปห้าสิบบาท
อยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะครับเอาไปแยกเอาได้เลยครับมีสองต้นเลย
ครับ นี่เป็นเทพบุตรกับเทพดาราก็ห้าสิบบาท
<laughs> ปนกันเลย
ครับ ด้านในจะเป็น หยกจักรพรรดิแผงเหลืองเอาไปกระถางละแปดสิบบาทครับมีสามกระถาง แล้วก็อสงไขยหน้าแดงไซส์ใหญ่ก็ไปกระถางละแปดสิบบาทครับ นี่เป็นหลวงตาเมืองนะครับก็เอาไปห้าสิบบาท นี่จะเป็นศิลาหุ้มทองครับหน้าเทพๆเลยเอาไป
ตัวนี้สวยครับ
เอาไปร้อยห้าสิบครับแบ่งปันเลยครับ อันนี้จะเป็นเกสรภูมิลินป้ายสวยมากเลยครับต้นนี้เอาไปสองพันบาท
เกสรพรหมลินต้นนี้น่าเลี้ยงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะไม้ใหญ่แล้วนะครับเกสรพรหมลินเป็นไม้ด่างเหลือง
ไซส์โตเลยครับแล้วก็อุทยานหลวงก็ไปแปดร้อยบาท นี้เป็นดาราประกายแสงก็ไปสองพันห้าร้อยบาทครับ อันนี้จะเป็นทองสยามต้นนี้ก็ไป สองร้อยบาทครับ มีสองกระถางนะครับ
ถังละสองร้อยนะครับ ทองสยาม
ด้านในจะเป็นรัชตะพังแก้วก็ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทครับมีหลายกระถางนะครับ
สายใหญ่ๆกันไปเลยนะ
ครับ แล้วก็กิตติมาศก็ไปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็โวเคโนไซส์นี้ก็ไปแปดสิบบาทครับ นี่จะเป็นเพชรราชาไซส์ใหญ่เอาไปแปดสิบบาทครับ ตัวนี้จะเป็น
ต้นใหญ่เป็นพรพุทธชินราชนะครับเป็นไม้
ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ
ยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับเราแบ่งอยู่หนึ่งพันบาทนะครับ
ถ้า หนึ่งพันบาทนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
เอาไปเลี้ยงนะครับ
อันนี้จะเป็นอมรแยกหน่อนะครับเอาไปกระถางละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้จะเป็นพรพุทธะก็เอาไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้มนมายาก็ไปหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้ใบหอกตัวนี้ก็ไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้จะเป็นกาบปอนสวงเอาไปห้าสิบบาท แล้วก็สุสากรนะครับเอาไปห้าสิบบาท ต้นนี้จะเป็นไผ่นฤนาถเอาไปร้อยห้าสิบครับ
สวยๆนะครับ ป้ายสวยๆนะครับไผ่นฤนาถ
ครับแล้วก็ มนบางแสน ก็ไปสองร้อยบาท แล้วก็ปราสาทเพชรเอาไปร้อยห้าสิบครับ มีหลายกระถาง นี้เป็นมหาสิทธิโชคแผงหน้าส้มนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ ก็หน้าเหลืองก็ไปหนึ่งร้อยบาท นี่จะเป็นเทวาภิรักษ์ครับไซส์ใหญ่ เอาไปสามพันบาทครับ
ที่ว่าวิลักไม้ยังยังยังราคาแพงอยู่นะครับยัง
ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเท้าทองอินไซส์ใหญ่ เอาไปสามร้อยบาท
เหมือนแยกนอนนะต้นนี้เนาะ
ครับ แล้วก็ไซส์เล็กเอาไปหนึ่งร้อยบาท ก็มณีล้อมเพชรก็ไปหนึ่งร้อยบาท นี่ครับ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทครับ อันนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวงเอาไปกระถางละสี่ร้อยบาทครับ
ป้ายสวยๆนะครับแม่ฟ้าหลวง
นี่ครับ มีอยู่สามกระถาง ครับมีไม้มาเสนอแค่ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมฝากติดตามด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
YouTube YouTube ช่องคนรักบอนสีนะครับอันนี้เบอร์โทรกับ add ไลน์นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
อาจจะพูดจาไม่ค่อยถูกนะครับช่วงนี้ก็ แหมมีไม้มาแบ่งกันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook นี่ครับแล้วก็ add ไลน์ได้ที่สองเบอร์นี้นะครับ
ค่าส่งทางเรามีค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ
ครับ
เราจะส่งไม้ทางไปรษณีย์เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ฝากติดตามด้วยครับ YouTube ช่องคนรักบอนสีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ